สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากินตำมะฮุง
สบายดี มากินตำมะฮุ่งนำกันเด้อมื้อนี้กินตำมะฮุ่งมื้อแลงเนาะตำมะฮุ่งยามมื้อแลงน้องTLเลิกโรงเรียนแล้ว
<laughs>
<laughs> มากินเลย ของของอีล่ามีอย่างเนี่ยบอกป้ากับลุงดู
หน้า ของอีหลามีลูกชิ้นกับกุ้งปลาหมึก
อืม
แล้วก็ข้าวปุ้น
มื้อนี้ตำทะเลเนาะตำทะเลลวกไปแล้ว มากินนำกันเด้อ
อืม แซ่บ
หืม
อืมแซ่บ
อันนี้ไม้ทู่เด้อนี่ <laughs> บ้านน้องปิ้นเอิ้นไม้ทู่วันทู่อยู่พี่เอิ้นหยัง
ตะเกียบ
ตะเกียบเอิ้นผิดบ่
ตะเกียบ
ฮะ
ตะเกียบ
บ่บ้านแม่เอิ้นไม้ทู่เด้นี่วันทู่อันมีสองอันเห็นบ่ก็เลยเอิ้นไม้ทู่
ไม่รู้ ว่า อันนี้เขาเฮ็ดจากลายไม้มันก็เลย
จ้ามาปากินเลย เอิ้นป้ากับลูกไหม
พักกับลุงมากินข้าวนำกันเด้อจ้า
อือหือแซ่บ
แม่ลองปลาแดกหก
จ้ะอันนี้ผักบุ้งนาเนาะน้องปิ้นเก็บมาจากข้างกระท่อมน้อยเฮา
พอกินมักแตงดูบ่
ฮะ
มักแตงจิ๋วน้อย
ผักบุ้งกรอบๆเลย
กรอบๆจากสด
มากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้านะ
ไม่เอาน้ำยุงลายเริ่มออกแล้วปากกระบุง
อื ม แซ่บบ่ปัดแมงวันพอไหม
แซ่บปลากระบุง
อืม
อืมแม่นี่ก็ละ
นะปัดแมงวันเนาะกินก็จะมีแตง
บักแตงมันแม่นแตง
มะเขือ อันนี้จะเป็นผักเกษตรได้ดิ กับผักบุ้งเอาเนาะ เอาบ่มักอ้วยละ
มึงเอา
เอาไหม
เอาอยู่จะว่าเขาแปลงแม่ได้บ่
จวดๆเลยมื้อนี้ <laughs> อืม
อืม
อร่อยปะ
อร่อยอืมน้ำลายน้ำลาย
หมึกสาย
ฮะ
ปลาหมึกสาย ของอีลาก็มีปัดแมงวันได้ไหมเนาะ
มันป
แมงวันก็หลายอย่างน้อยมันได้กินปลาแดกเนาะอืม
ตูดตูดอุ้ยมันตะเกี อยากเลย
อ่ะ
เขาคีบเลยค่ะ
กินโซ่ให้ป้ากับลุงบ้างดู ทำง่ายๆเลย
ทำยังไงไม่ได้
อืม
ทำยังไงไม่ได้อีกอย่างอื่นแล้วลูก
มา
แม่ เอาคำหน่อยให้บอก คำหลัง
ตำมะฮุ่งอยู่โคกหนองนา บางมื้อก็สองรอบ ตำมะฮุ่ง คาดบ่ได้เด้นี่
แม่
<laughs> จ๋า
พอลองตับคลิปอยู่ข้างในท้องนี่ละ
อืม
ลังเลือกโต๊ะ
อืม
ยังมันหลาย
ปัดนั่งมัน
ยังมันหลายแค่ปากกับลุง
มันได้กินปลาแดก มะเขืออยู่สวนเราเนาะ
เด็ดเอาได้เลย กดโต๊ะ
อืมแมงวันอ่ะ ปัดออกแล้ว
แม่ เห็ดเอาปลาแดก
ตำทะเลแซ่บๆตำเปรี้ยวหวาน
อืม เหยียบแมงวันตาย
ตักกินหรอก เปิดป้ากับลุงเมากับป้ากับลุงพอแม่
มัน ป้ากับลุงเดี๋ยวอีหลากินไส้กรอก อืมไส้กรอกสดๆเลย
อื ม มะเขืออยู่สวนกรอบกรอบ
เผ็ด
อืม
ปากแดงอ่ะ
อืม
ไม่ท่าดิดหรอ
จ้ะ ปัดออกแล้วแมงวัน แมงวันหลายอย่างน้อยได้กินปลาแดกน้ำมันน้ำปลาแดก
อืม กบหนัง
หืม
อันนี้กบกบบุญ
โอ้กินได้แม่กุ้งปลาหมึกนะลูก
ที่เรากินรู้แต่อยากเพิ่มน้ำจิ้ม
กุ้งปลาหมึกเขาก็ซื้อมาลวกเนาะ
แม่
ช่วงนี้ยังบ่กล้ากินดิบ
แม่จ๋า
จ้า
อยากกินอยากเอาน้ำจิ้มอีก
อืม พอแล้วลูกพอแล้วมันเผ็ดพอแล้วกินกิน
น้ำ จิ้ม จ้า เอ้ยไม่น่าปลาหมึกน้ำไม่น่าปลาหมึกน้ำ
อืม จ้า
อยากมากินตาปลาหมึก นี่เอาละใบเตย บักกับลุงรู้จักบอว่าหมู ชื่อหยัง
อืม หมู่อยู่โรงเรียนซื้ออย่างบอกป้ากับลุงลูก
ใบเตยกับใบตองกับวุ้นเส้นกับมาม่า
มีแต่ซื้อคักๆใบเตยใบตอง <laughs> วุ้นเส้นมาม่า
ไม่อีกชื่อหนึ่งที่มาใหม่ คิตตี้
พิตตี้
แมน
อ๋อ
และกะอินบุญมาใหม่
เป็นบุญของเพื่อนเก่า
กับน้องมาใหม่กับหลานไหมล่ะ
อืมแมงวันนี่ไหมหลายค่ะ
แต่
ตำบักหุ่งแซ่บๆกันเด้อ
แม่กินข้างกันปะ
จ้ะแข่งกันภายสีเบิดก่อนเด้อ
แม่ไรแต่เป็นวันบ่เบิด
อืม แมงวันหลาย อันนี้ผักกระเฉดเนาะ ผักกระเฉดน้ำ
ผักเกษตรน้ำเหรอ
กินตำบักหุ่งต้องผักหลายๆ
มาเขาบอกผักบุ้งมาไว้
รักกินบ่
บ่กิน อืม
มีหอยเชอรี่พร้อม
แม่มากินที่ไหน
หืม
แม่มากินที่ไหน
หอยเชอรี่สุกแล้ว
พ่อแม่เอามาจากสวนเหรอ
อืมอืม
นี่เหรอ เอามาจากสวน
ตลาด
ฮะ
ตลาดกินกินเนาะ เมากับป้ากับลุง
อะไร แม่กับลุงนี่แหละกำลังกินข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นกับหยัง
กับตำมะฮุ่ง
อืม
อืมแซ่บ
บ่ให้พอเขากล้องนำบ่มื้อนี้
พ่อเขาอยู่แต่
จะจะนั้นได้เสียเงินบ่
พ่อบอกว่าจะเขาอยู่แต่ว่าพ่อไม่อยากเขาพ่อตัดคลิป
โอ้พ่อตัดคลิป
อุ้ย
บ่แม่นอีหล่าบ่มีเงินจ่ายค่าโตพอบ่พอเลยบ่มาเข้ากล้องนำ
เข้า
หึ
เข้า
บ่ พอนี้ว่าลืมซ่องพ่อแล้วบ่ดังแล้วแยกวงบ่ว่าซั่นป้ากับลุงเว้าหยอก ดังแล้วแยกวงบ่วะ
นี่บาร์บีคิว
<laughs> บ่ได้แยกจ้าเราบอกป้ากับลุงไหม
ว่ากับลุงบึงบาร์บีคิวพริก
จ้ะ
มาแซ่บปะ
จ้ะครับ
กินปะ
มันคือจิ้มตามไหม
กินเหล้าไปเล่น
ตำบักหุ่งยามมื้อแลง
แม่กินเหล้าไปเล่นน้ำแหละ
จ้ะโอเค เป็นอะไรไปโรงเรียน หึ
สนุก
สนุก
อืมไม่รู้ยังไง
ผักบุ้งปลอดสาร
แค่ตัวอุ่นก็ดีใจแล้ว พอมาตัวหนึ่งคน แถบ
อุ้ยแมงวันหลายจังน้อย
แมงวันรบกวนมั้ง
อันนี้ปลาหมึกสายเนาะ
อุ้ย
ตามทะเล
แม่มาจิ้มโต๊ะ
อืม
มาจิ้มโต๊ะ
แต่ยากเอาซ้อมเอา
เอ้ยเราว่าจะเฮ็ดบาร์บีคิวปิ้งบ่เป็นหยังบ่สองก็ได้
พอกินแมงวัน
อืมมัน อืม เราไม่กินของเรา อืมว่าไง
กินมักเล่นพร้อม <laughs> มักเล่น
มะเขือเทศเหรอ
หืม
มะเขือเทศแล้วทำไมหมักเล่น
มักเล่น
มะเขือเทศ
เอาบ้านแม่เอิ้นมักเล่น
บ้านหลาเอิญมะเขือเทศ
อืมประเทศลาวเอิ้นมักเล่นอีหล่าก็ต้องเว้าพร้อม
ก็อยากเป่า
ยามอีหล่าไปลาวอีหล่าก็ต้องเว้ามักเล่น
ก็อยากเป่ามะเขือเทศ
อือหือ
อยากเป่ามะเขือเทศ มันแซ่บเลยมะเขือเทศที่เรามักกิน
อืม มะเขือเทศน้อยๆนะบ่มีเม็ดนะแฮ่งแซ่บเนาะ มันสิออกเปรี้ยวๆหวานๆ
แม่อยากได้มะเขือเทศที่เป็น
อืม
อยากได้มะเขือเทศ
เผ็ดเด้อ
แม่กัด อมอมแล้วเอามาให้อีหล่ามันเผ็ด
อมแล้วอืมบ่อมแล้วกินละ
อืมมันเผ็ดแม่
อย่าบ่ต้องกินจ้ะ
แม่ดูดให้เอามา
อืมให้จุดจั่งใดอายป้ากับลุงแต่ป้ากับลุงเบิ่ง
แม่ไงอยากกินน้ำเผ็ดจ้า
อืม <laughs> ให้แม่ดูดให้บัดนี้
น้ำน้ำน้ำ
วันนี้ตัดคลิปบ่มื้อนี้
แม่ดับไปเบิ่งให้กันเนื้อแม่
บ่ไปก็
ตัว
แมงวันหลาย แตงมันแตงอ่อน เขือเทศยามใดมักเล่น
เขือเทศดูใบลีลาของเขือเทศ มากับลุงแม่มักเอิญแต่มักเล่นนี่แหละมันเอิญแต่เขือเทศ แม่เราพี่จะเอา
น้องที่เอว ชื่อย่อมาจากหยังบอกป้ากับลุงดูป้ากับลุงเข้ามาใหม่เพิ่นยังบ่รู้จักเด้
สิ่งย่อมาจาก
ที่นะตัวหยัง
ทีแอลไทยลาว
ที แอล ไทยลาวที่ย่อมาจาก
ที่
ย่อมาจากไทย L ย่อมาจากลาวเนาะ ก็เลยได้ตั้งชื่อเป็นน้อง TL ตอนนี้ล่ายังบ่คลอดนะพอนี้สิตั้งชื่อให้ว่า น้องปลายฟ้า
ฮะปลายฟ้าเหรอ วิ่ไป
ตอนน้อง TL ยังบ่คลอดพ่อเพิ่นตั้งชื่อไว้ให้
อีหลามัก
ก็เลย ได้เปลี่ยนใหม่เป็นน้อง TL เนาะ
อีหลามักชื่อปลายฟ้า
น้อง คันอีหล่ามีน้องอีหล่าสิตั้งชื่อแนวใด
ปลายฟ้าน้อง
บ่
หรือว่าน้องคิตตี้ดี
พี่น้องถามมาหลายว่า ปานใดสิเอาน้องให้ TL
งานนี้เราต้องชื่อว่าน้องคิตตี้เดี๋ยวบอก
จ้ะ ปานใดสิเอาน้องให้ TL พี่น้องถามมาว่า ตอนนี้น้องปิ้นก็ปล่อยแล้วเนาะ
ไปเริ่ม
ปล่อยแล้ว
แม่เอาปลาแดกมาใส่ให้นะเดี๋ยวบอกบ่พอใส่มอง
ปล่อยมาสองสามเดือนแล้ว
ใส่มองนี่ด้วยมั้งอ่ะชี้ใช้จะดู
ปล่อยมาสองสามเดือนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันมาอยู่เนาะ เราก็ต้องท่า มันที่มาช้าเพราะว่าเป็นนำน้องปิ้นกินยาคุมมาหลายปี คิดว่าเดะ
เอาน้ำ
กินยาคุมมาหลายปีเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ยังบ่ทันอันนั้น เราก็ต้องท่าไว้พร้อมกัน <laughs> อยากมีเร็วๆแล้ว
ได้เลยยังมีน้อง
แม่ก็อยากให้มาแล้ว รู้ตนที่แอวเนาะ ที่แอวก็บ่มีหมู่ เอาแล้วก็แล้ว
เพื่อสายสัมพันธ์สองแผ่นดินนะ
คำถามนี่พี่น้องถามเข้ามาหลาย ปานใดสิเอาน้องให้ TL น้องปิ้น ปานใดสิเอาน้องให้ TL
แม่ตั้งชื่อว่าสายสัมพันธ์สองแผ่นดินวะ
บ่ สายสัมพันธ์สองแผ่นดิน คือสิชื่อยากแท้
ชื่อน้องกิตตี้บ่ล่ะ
อืม
น้องแครอทบ่ล่ะ
อืมแครอทมีเลยได้ซื้อมาเลย
เฮ้ยกิตตี้อย่าไปเลียน้ำ
พิตตี้ไปไหม
ชื่อน้องโมเดลวะ
หืม
น้องโมเดล
น้องโมเหลือง
น้องโมเดล
อืม
แต่ปลาไหลตั้งชื่อว่าน้องคิตตี้อย่าลอยไปอย่าไปเลียน้ำแม่มันไปเลียน้ำ
อืมได้มาเอาฝากป้ากับลุงพ่อม
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้องดีแอลด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กับซ่องไผ่แน่
ช่องเบานิพนธ์คำตะกร้า
มาสิจิ้มตามแม่อย่าลืมกดติดตามช่องเมานิพนธ์คำตะกร้านำหน่อยเด้อ จังเอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ปิ่นน้องทีเอลนำหน่อยเด้อ เอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าเด้อ สบายด
สวัสดีค่ะแม่ให้ลาไปปิด
ี